แค่แน่นอน
4นะคะทุกคน แล้วก็อยู่กับ อาจารย์จักรภพนะคะ
เด้อข้าสิยอมือน้อม จอมมุนีโลกล้มคอยพระบาทไทยลงมาช่วยลูกแน่เด้อ ลูกขอย่อนบน้อม ประนมกับพระบิดา ท่านว่าองค์สัมมาสัมพุทธพุทธองค์ลูกย่อน้อม สุวรรณหงส์ผู้ลงล่างคิงบางบางแล้วเปิดปอง ส่องกระจายบอกพี่น้องศรัทธาเจ้าผู้อยู่ไกล จักว่าอยู่กำมาไกล ละอ่อนเสน่หาจักรวาลโลกาสาลือเธอยอง บูชาคุณละเจ้าตามประการดวงยอดขอล้านต้องแก่งปะไตแก้วซอยสู่ คอยมาซอยอยู่ พร้อมพังกุมารทองนาคนาคาพญากุดกุมสู่ดูเลียง สาธุเด้อยายมีทางเลียงเสียงยายมีขลาดลื่น ยายมีขลาดลื่นคืนเขี้ยวข้าวขาน คุณฤาษีอยู่คำคุณพระธรรมอยู่เยอะ ยาแม่โพธนา คอยมาดูการความคุ้มลุ่มลาง ธรณีไม่อยากทำเร็วเร็ว เป่าทวน เรามาขอของดี ข้าละผู้จันนานี่ให้ดีหล่น เลือนหมู่คน โอ้ยน้อม สาธุเด้อผู้ข้าขอก้มกราบองค์พ่อพญาไท ทุกๆองค์ผู้ลงมาซอยกันวันนี้ มาขอของดีวันนี้บารมีให้เปิดปองนี่เด้อคอยเปิดหนทางพ่อสว่างเจิดแจ้งเห็นแท้ทองคำ ตัวใดดีได้งามลาลาอ่อนเสน่หา ผู้ที่มาวันนี้ให้หังมีดีใด บุญกุศลสร้างบารมีกะกลุ่มเดียม ให้ดีจังบักผักให้นักจังบักแตงข้อใด ไปใส่ใจทำบุญนี่นะมื้อนี้ จักรวาลลาโล โลกาใส่ซองคอยใส่ซองแกงพ่อหูหอมสิไป กายสิทธิ์แม่นน้อม เข้าใจสังขารจักรวาลโลกาให้สาลือถือยอง อันดวงแก้วเป็นศักดิ์สิทธิ์แล้วส่องไปหูปอง ดีงามน้อพี่น้องมันใส แท้จังใด
มนอาจารย์มูล
มีตัวใดน้อย ลาอ่อนๆลาแพงสี ลัศมีนางงามมาสวงหลงเมืองใต้ สุวรรณสามก็มาพร้อมมาดูกันให้มันเที่ยง ตัวใดเนาะสามตัวมา เนาะหานี่ ผู้เขาให้ เป็นจางใด โอ้ยนอ ตัวใดเนาะนี่เนาะ อย่าปิดอย่าบังเด้อเปิดให้เพิ่นแน่ทางโลกก็ได้ ทางถ้ำก็สร้างเอามาสร้างมาแปลงดอกบ่ได้เอาไป เฮ็ดสุรุ่ยสุร่ายดอกผู้ค้า
คุณดูอาจารย์นี่ อาจารย์คุณดูอาจารย์ นี่ ยายเอ้ย ยายเอ้ย
ขึ้นไว้เห็นใจน้อมมาสการจอมใส คมหอมนางอยู่หลังขอแล้วจะเม็นดี เห็นสมาธิลีหน่อยอ่อนๆแล้วก็เลยเห็น ให้มีจิตใจสมดังมาโนน้อมเนื้อ บ่ได้เรื่องแล้วตัวใดอีกเด้ ขอน้ำขอน้ำเมียมือนี้มาโปรดแล้วพวมได้ดูสบาย มาคิดถึงพี่น้องผู้บ่ได้มีเงินทอง ผู้ที่เป็นหนี้สินบ่หังดีคือบ้าน สงสารคนบ่มีใจ หัวใจก็ฮ้อนหอมมา ผมหอมนางจึงได้ ขอให้ครูสุคน ตัวใดเนาะป่านนี้เนาะ
แม่นเด้ออาจารย์เด้อแม่นเด้อ มาได้มีที่ ได้มาอีกจักคันนึงนะ
โอ้ยสามตัวเดียวเสียไปใส่หยังบัดนี้
ได้3มาตัวหนึ่งนะคะ3นะคะ
โอ้ยขออภัยด้วยครูบาอาจารย์ก็ได้ สังขาร
ได้3มาตัวเดียวนะคะทุกท่าน
แข็ง เรื่องเอาเด้อ อย่าให้มีบาปมีกรรมเด้อให้มีบุญมีทาน บ่ได้ตบได้แต่งก็ได้นี่นะ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ขาก็ได้ ที่นักก็ได้มานำหลายเนาะเหมือนเนาะ ไปธุระมา เนื้อมขึ้นไปพ่อพร้อม เห็นหลังคามุงจากไงเด้ น้อง โอ้ยคันว่าแนมเบิ่งแล้วยังใส่แก้งอยู่บ่เศร้า สุวรรณหงส์กะสร้างเว้า ให้แนมเบิ่งตัวดี รัศมีงามงามว่าจังใดนอน้อง สุวรรณหงส์สิแนมแล้วพระธรรมเอ้ยเพิ่นเปิดปอง โอ้ยเอาอีหยังมาทอง โอ้ยเห็นแต่เลขหาน้อยลอยลิ้วดัง
เลข 5นะคะ
เดิ ง
เลข5เด้อ
ให้เจ้ามาสู่ปอง น้อพระเนตรให้ใส่สอนให้ได้ลอยเลี้ยงหลับตามมาพวมหู ดีใจหลายน้อน้อง มาประคองเป็นผู้ โอ้ยสามหามาเป็นผู้เอาอีหยังเทียมแล้วแซวเจ้าสิยางหาเทนอ
35
สุดใจปรารถนา ขอมาแล้ว32นะ2ตัวมาแล้ว ยังอีกตัวหนึ่งเด้อบ้านี่ ไปลบไปเลี้ยวเที่ยวหามาเบิง โอ้ยคันว่ามาเทียมลาง เทียมกันอยู่บ่ของ เอาทั้งมาให้สีเพิ่นว่าแนบให้แล้วใส่แท้แน่นอน354เพิ่นบอกจัง
4 4นะคะทุกคน 3 5 4
บ่มีว่าสิลืมหลง ขอไปนำผู้เต่าองค์บ่อยู่เลยทางนี
3 5 4นะคะ
้ใส่มันคือแก้วแววตาให้มันคูเหยียบให้มัน บ่พันเกี่ยวบ่เปลี่ยนแปลงเอ้ย น้อม สาธุเด้อฉันนี่น้อมใจส่ง ใจดีสวัสดีมีชัย วันนี้ได้มาอยู่สุขีอัตนาตานังสังโฆผู้นอบมา สังโฆเจ้าพุทธองค์นำบอนสัง เวโคเจ้าพุทธองค์ผู้นำบอนมาลำบวงมือนี้กระทวงแท้แน่นอนบ่เดือดร้อนสัพพสิ่งชั้นใด ยาสิมีจะโพยภัยสิ่งใดจะมาตอม ใจหัวใจของคนไทยให้เป็นสุขวันนี้สุขีมันคง ไม่ลืม ขอให้องค์พระเจ้าเทพาพระพุทธเจ้ามาประทานพรชัย โชคลาภบังเกิดขอให้อยู่ได้เกิดบังเกิดเป็นเงินโอ้ยบังเกิดเป็นทอง ให้เจ้านั้นได้ไปทำบุญนาวาสนาบารมีปกป้องของไทย ใจประสงค์แล้วแนวใดก็คือต่อใจประสงค์แล้วแนวใดคือต่อรัศมีห่อหุ้มไม่คุ้มไว้ดังสม เอาทอนี้สากรเด้อใจขอให้มีสมบัติมีเงินนอลาน
อาจารย์จักรภพนะคะ 354 นะคะ 1 ตุลา67 นี้นะคะทุกท่าน
กับ32
ก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่ามันหลุดปาก
354 กับ 32 นะคะ
ใช้เจ้าของโทรศัพท์
354 32
เออ32
354กับ32
เนาะ
มันเดือดข้ามไปไหนเนาะ
มาแต่รัตนบุรี
มาแต่รัตนบุรี
กอไก่เนาะ
ก็คือมาเรื่อยๆนั่นแหละ
ถูกมาเรื่อย
งวดที่21นะคะ
แม่
ๆ โอ้ งวดนี้งวดที่ 21
ความฝันหรือว่าส่งเอาเนาะ
กระส่งเอาเลยแหละส่งแน่ฝันแน่มันก็มาทำกันแหละ
อาจารย์
ส่วนมากจะไปส่งอยู่ใส่ครับ
แล้วแต่ไม่ได้ตักทิศกับไป แต่วันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาหรอก มาธุระ พระเจ้าพระแวก็เลยเอาเลย
ขอ
แมน
ว่าสิขอเบอร์โทรวันนี้เด้อครับอาจารย์
เบอร์โทรกับ084
084
344
344
136
136นะครับ
เอาอีกรอบครับเบอร์โทรครับ
084 7344 136
136ครับเบอร์โทรอาจารย์จักรภพนะครับ วันนี้มาดูเลข
แต่คุณยายฟังชัดเจนเลย354กับ
ตัวเลขนะคะ
เอาเด้อพี่น้องก็มาก็
นี่นะคะตัวเลขของ อาจารย์จักรภพนะคะที่สำนักกิโลนะคะ354 32 1 ตุลา67นะคะ เข้านะคะ เข้ามาแล้ว 20 งวดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงวดที่ 21 นะคะ 354 32 นะคะ